ไม่มีไม่ว่าคำว่าครูไม่ว่าคำว่าอาจารย์ หรือจะเป็นบรรพบุรุษญาติที่ทรงคุณทรงธรรมทั้งหลายนะครับไม่สามารถตั้งอยู่ได้
อ๋อมันขับรถไปเอง
ที่ตรงนี้ก็สวย ฝั่งนี้ก็สวย ฝั่งนี้เหมือนเข้าวัดเลยอ่ะพี่มาดูดิ
อันนี้ประตูมิติ
พี่ได้อันนี้ดีกว่า
มีรสอะไรบ้างรสคาราเมลรสเค็มเอารสเค็มไหม
อืม คาราเมล
ช็อกโกแลตยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ช็อกโกแลตยังไม่ได้จะบอก กำลังทำอยู่เหรอกำลังได้อยู่ป่ะเอาป่ะ
เดี๋ยวรอรอรอช็อกโกแลต
แล้วรอเขาก่อน
เอาช็อกโกแลต แต่คาราเมลก็วันนี้มันก็ได้เลย
กำลังปรุงอยู่อันนี้ปรุงรสอะไรครับน้อง ฮะผงโรยเหรอ อ๋อ โอเค เล็กอ่านให้ฟังหน่อยสิ พระมณฑป
พระมหามณฑปเจดีย์ศรีนครเขื่อนขันธ์
อ่า
เราได้มาแล้ว
ไป โอ้วันนี้เล็กใส่ชุดแดงมาด้วย
โอ้ใส่ทุกวันอยู่ทั้ง
ฮะ โอ้โห ขอโชคขอลาภใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วแต่ค่ะว่าจะได้การงานถ้าใครทำธุรกิจอยากให้ได้ขายออนไลน์บางคนเขาก็ย่อๆอะไร
อ๋อ <laughs> ได้ตามเป้ามาแล้วก็มา
ได้ตามเป้า ได้
มาแก้บนท่าน เชื่อพ่อดี
ไว้กัน
ครับ
อยากจะวางอะไรก็ตามสบาย เมื่อคืนนี้มีบวงสรวง
อ๋อเหรอฮะ
เขาเขามาถวายของอาจารย์โอ๊ต
อ๋อ
ท่านมา จุดเทียนเปิดดวง
อ๋อ
สะเดาะเคราะห์ให้ ไม่ได้
อ๋อ
ท่านจริงๆท่านมาถวายเทียนแล้วท่านก็เลยมากราบปู่เวสเป็นครั้งที่สอง ข้างบนก็จะมีพระ บรมสารีริกธาตุนะคะแล้วรองพระพุทธบาทแล้วก็ ถ้าอยู่ในสายมูลนะคะก็จะมีองค์พระ เขาเรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุขององค์ปฐมอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าอยู่บนพระเกศไอ้ตรงนู้นค่ะบนฉัตรข้างบนนะคะที่ตอน
อ๋อ
สมเด็จ สมเด็จธงชัยท่านมา
อ๋อ
แล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ สมเขาเรียกว่าสมเด็จพระสังฆราชท่านประทานให้เจ้าอาวาสด้วยนะคะ
อ๋อ
ที่นี่ก็เลยจะแบบขลังๆนะ
อันนี้เราเข้ามาในพระมณฑปแล้วนะครับ
อ๋อต้องต้องหามุม
ครับนี่จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ขึ้นชั้นสอง
จะขึ้นไปดู
ลองดู มีชั้นสอง
แสบตา
ครับนี่ก็จะ เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประดิษฐานอยู่ยอดมณฑปตรงนี้นะครับ
อ่ะเสร็จยัง
ครับผม ค่ะ อันนี้วัดบางน้ำผึ้งใน เขตพุทธวาส ไม่ได้เปิดให้เข้า
แต่คึกคักดีเนาะที่นี่
เรียงสวยงามมากเลยครับ ผลไม้ <laughs>
ซื้อไปกัน
พี่เอาเฉาก๊วย เอาแบบธรรมดาเลยเอาแบบนี้แหละเอาแบบ เท่าไหร่จ๊ะ เอาป่ะเล็ก
เดี๋ยวกินกาแฟก่อนก่อน
โอ้โหมีแถมนี่อีก ขาดทุนไหมนี่ เครื่องเยอะจังเลย <laughs>
อันนี้ใส่น้ำตาลธรรมชาติที่ผ่านการฟอกสีนะคะ
อ๋อ โอ้โห สามสิบบาทนี่คุ้มมากเลยนะครับ แต่นี่ในถังนี่คืออะไรเต้าหวย
ไม่ใช่ค่ะขายเฉาก๊วยอย่างนี้
อ๋อ
จริงๆก็ใส่น้ำแข็งแต่ว่าน้ำแข็งมันอากาศมันร้อนมันละลายก็เลยใส่
อ๋อครับ
มามาแล้วเนาะ หน้ามาแล้ว
รสชาติเป็นไงฮะเนี่ย
โรยน้ำตาลอร่อย
หรอไอ้แบบสดเหรอฮะเนี่ย หรือเขาเอาไปทอดเอาไปทอดด้วย
เอาไปนึ่งค่ะ
เอาไปนึ่งเหรอ
คลุกกับแป้งแล้วก็ไปนึ่งโรยเกลือหน่อยอร่อยปีละครั้ง
เหรอเอองั้นจัดอีกสัก จัดอีกสัก
ของหนูทอนห้าสิบ
จัดอีกสูงหนึ่งเอ้ยจัดอีกกล่องหนึ่ง ดูกำละสิบบาท
เอาไปไว้ เอาสองกรัมก็ได้ หัวไว้ที่
สวยสวย อันนี้ปลูกเองหรือเปล่าครับนี่
อ๋อส่งเพื่อนเลยอะสวนเลย
อ๋อเป็นสวนส่งเพื่อนเลย โอ้
บางบัวทองเลย
บางบัวทอง
อันนี้ไหมล่ะ
เขียนไหม
เออ
เอาลองดู
เขาคงมีข้างในกระจกกันมั้ง
มาหากาแฟดื่มแบบ เออขอบคุณครับ
ใจ ใจของเรา ที่ยอมไม่ห่วงห่วงใจ แก้วตาใหญ่ อยากเป็นเศรษฐีถึงมี เป็นหวาน
นี่
อยากขี่รถเก๋ง ร้องเพลงเพื่ ใจขอให้สีวิไลเมปวดหัวใจข้าได้กลับมา
นั่งไหมครับ
ขอบคุณครับสำหรับ
คุณลุงนะครับก็ชวนผมนะครับขึ้นไป ร่วมร้องเพลงได้นะครับก็เลยบอกคุณลุงว่าก็คงไม่สามารถขึ้นไปร้องได้นะครับเพราะว่าผมร้องไม่ได้เรื่องเลยนะครับ ก็เลยถามคุณลุงว่ากิจกรรมแบบนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีทุกวันหรือเปล่าคุณลุงก็บอกว่าจะส่วนใหญ่ก็จะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับหรือวันหยุดราชการนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ อยากจะมาฟังเพลงนะครับหรือจะมาร้องเพลงก็ได้นะคุณลุงบอกว่าสามารถร้องได้ฟรีเลยนะครับขึ้นไปร้องเพลงได้นะครับ ก็เชิญที่นะครับตลาดน้ำนะฮะบางกระเจ้านะฮะหรือบางน้ำผึ้งนะครับอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับประมาณ ห้าสิบหกสิบ โลนะครับ วิ่งนะครับ ตรงๆมาเลยนะครับขึ้นสะพานภูมิพลนะครับหรือว่าสะพานพระรามเก้านะครับขับ ไปอีกนิดหน่อยนะครับก็จะถึงนะฮะตลาดน้ำนะครับ บางน้ำผึ้งนะครับ
เออแล้วเป็นเครื่องอะไรดีคะใส่ได้ทุกอย่าง
ขอถ่ายหน่อยนะลุง
ได้ค่ะ
แล้วก็มีน้ำมะพร้าวแย่ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะมีน้ำมะพร้าวแถมกับถ้วยตลาด
เนี่ยเหรอไอติมโอ้โห สวยงาม น่าทาน
เราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเนาะมัน ร้านค้า
เออ จะกินเล่น แต่เดี๋ยวซื้อห่อหมกปลาช่อน โอ้ นี่นะครับ เจ้าเก่า โอ้ย น่ากิน สแกนนะครับ อันนี้รถเข้าเยอะแยะมากมาย เมี่ยงปลาทู ขนมจีนหลากหลายมาก ระวัง ระวังมือถือหล่นระวัง เลี้ยงสองมือ แต่ระวังดีๆ นะ ไม่เรียกเรียกนะ เอาแค่หรอก
ผึ้งมะนาวโซดา
น้ำผึ้งมะนาวโซดา
เป็นแบบใส่น้ำแข็งนะครับ
แบบส้ม